สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับข่าวช่อง P3N TV วันนี้เรามาอัปเดตข่าวนักแบดมินตันหญิงคือ พี่พิงพิชามน พี่พิงพิชามนวัย 15 ปี ชิงแชมป์แบดมินตันระดับอินเตอร์รายการแรกในชีวิต พี่พิงพิชามนทำศึกสายเลือดก่อน คว้าแชมป์แบดมินตันนานาชาติเป็นครั้งแรกของเธอในวัยเพียง 15 ปีเท่านั้น วันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม ปี 2565 แบดมินตันในรายการ World Swedish Open 2022 ระดับ International Series รอบชิงชนะเลิศ พี่พิงสาวน้อยจากไทย ในวัยเพียง 15 ปีเข้ามาพบกับแครอทพรพิชชาติเชยกิวงศ์ ผลปรากฏว่าพี่พิงสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 เกม 16-21 เกม 21-9 เกม 21-16 เกม ส่งผลให้พี่พิงคว้าแชมป์รายการนานาชาติเป็นครั้งแรกในชีวิตได้สำเร็จ สำหรับนักแบดไทยในประเภทหญิงเดี่ยว ที่เคยคว้าแชมป์ในช่วงอายุต่ำกว่า 15 ปี คือเมรัชนก โดยเธอคว้าแชมป์รายการเวียดนามอินเตอร์เนชั่นแนลปี 2009 ซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียง 14 ปี ค่ะสำหรับวันนี้จบรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้ข่าวกีฬาช่อง P3N TV จะมาอัปเดตข่าวกีฬาใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมดู ให้ทราบเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนะคะ สวัสดีค่ะ